สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ครัวลุงชัยกับผมครับ ช่วงนี้ครัวลุงชัยไม่ค่อยได้ทำ คลิปวิดีโอทำอาหารสักเท่าไหร่ครับ พอดีช่วงนี้ครัวลุงชัยทำงาน ทำไรหน้าที่วันนี้ยุ่งกับผม ก็ต้องขอโทษ เอฟ ซี ด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันละครับผมที่ครัวลุงชัยจะทำคลิปวิดีโอทำอาหารกับผมครับ วันนี้ก็ไปตลาดกับผมไป เห็นส้มขามนี่สวยๆครับผมครับ ก็เลยนึกอยากเมนูครับผม ใส่หมูต้มส้มขามสดครับผมครับ วันนี้เราจะจ่ายส้มขามสดกันกับ อ่าที่ภูเก็ตนี่ครับส้มขามจะหายากเขาไม่ค่อยมีขายจะมีส้มขามอ่อน ผมจะจ่ายเป็นส้มขามอ่อนนะครับวันนี้ต้ม ใส่หมูครับผมวันนี้ผมก็มีไส้ใหญ่ครับผมครับ ไส้ใหญ่ครับผมเดี๋ยวเราจะมาผ่าแล้วก็เอา มันที่อยู่ข้างในนะครับ มันที่อยู่ข้างในเนี่ยครับออก แล้วก็ล้าง น้ำส้มสายชูกับย้ำน้ำเกลือกับผมย้ำมันมิ้นกับผมครับ แล้วก็ใช้กระดูกสันหลังกระดูกเล้งกับผมต้มเป็นซุปมัน เดี๋ยวก็นี่เป็นไส้อ่อนของผมครับเดี๋ยวเราจะป้าไส้อ่อนนี้ไปลวกก่อนนะครับผม ลวกให้พอ มันเยี่ยวๆก่อนเดี๋ยวเราค่อยมานำมาหั่นเป็นชิ้นของผมครับ เดี๋ยวเรามาจัดการทำไส้ให้ก่อนเลยครับผมครับ เอาครับทีนี้เราก็เอาไส้ใหญ่นี่กลับมาป้าก่อน ป้าเพื่อเราจะได้คูดมันข้างในออกไปเลย นี่คือวิธีการทำไส้ใหญ่มันมิ้นนะครับนะ พอไส้ใหญ่จะมิ้นขี้หมูเลยแล้วเราไปต้ม เดี๋ยวเราป้าเราล้างด้วยแล้วเราไปลวกก่อนนะครับลวกสักลวกก่อน เอาครับทีนี้เราก็ ป้าเสร็จแล้วเราก็มาคูดเนี่ยเอามันนี่มันออกครับผม พอทำเอามันนี้ออกเดี๋ยวเราต้มมันจะมันมากกินมันเอือนมันมันเลี่ยน นี่เจ้านี้ก็ทำใส่หมูสะอาดมากเลยครับบางเจ้านี้จะสักโครก นี่ครับเราจะคูดเอามันมันออก เราคูดมันนี้ออกเลยแล้วเราก็เอามาหั่นครับผม หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเราก็มา ล้างน้ำเกลือเลยครับน้ำส้มสายชูที่ครับผม ครับทีนี้พอเราคูดมันออกมาแล้วเราก็มาหั่นเป็นชิ้นมันเนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปล้างน้ำส้มสายชูกับเกลือ ครับทีนี้พอเราหั่นเป็นชิ้นเรียบร้อยเราก็มาล้างครับผมครับใช้เกลือแบบช่องช้อน แล้วก็น้ำส้มสายชูครับผมกับน้ำส้มสายชู บีบใส่เลย มันจะช่วยกระจัดกลิ่นครับผม กลิ่นขี้หมูครับผมใส่แย้มจะมิ้นขี้หมูเยอะ จะมิ้นนี่สิเนี่ยมิ้นมากแล้วก็ย้ำกับเป็นย้ำ นั่นครับ เดี๋ยวเราก็ล้างน้ำเราเลยทีนี้ เดี๋ยวพอเราเสร็จนี้เดี๋ยวเราจะพาไปลวกที่กันนะ เอาครับทีนี้เราก็เอาไส้ใหญ่นี่ครับมาลวกน้ำร้อนก่อนมาต้มก่อน เดี๋ยวรอมันเดือดเราก็ตักขึ้นครับผม เอาครับทีนี้เราก็เอาไส้อ่อนมาคว้านครับผมไส้อ่อนนี่เราพาไปลวกกันเลยเมื่อกี้ เรามาคว้านเป็นชิ้นเลย ไส้อ่อนนี่ต้องเวลาไปซื้อต้องดูดีๆนะครับนะตรงข้างในมันก้าวขาวเนี่ย ข้างในมันก้าวขาวครับผมถ้าเรื่องเรื่องมันจะขม เอาครับทีนี้ไส้หมูปรุงเลยเดี๋ยวเราจะตักไส้หมูนี้ขึ้นครับผม นี่ทีนี้มันก็ลดกลิ่นไปเยอะเลยครับผมนี่ไม่มีกลิ่นเลยครับผมตอนนี้ครับ เอาครับทีนี้เราก็มาต้มส้มกามก่อนครับผม เราต้มส้มกามนี่สุกก่อนเราก็ตัก แล้วก็แยกออกมาผมแล้วก็เราก็มาบีบเอาแต่น้ำครับผมครับ เอาครับตอนนี้ส้มขามก็สุกแล้วครับผมครับเราจะตักส้มขามนี้ขึ้นมาบีบเอาแต่น้ำนะครับผมเดี๋ยวเราจะใส่ไส้หมูลงมาต้มต่อครับผมครับ เอาครับทีนี้เราเอาไส้หมูลงมาต้มเลยครับผมครับ ใส่ไส้หมูลงไปก่อนครับผม แล้วก็ตามด้วยไส้อ่อนครับผมครับเมื่อกี้เราใส่ไส้ใหญ่นี่นี่เป็นไส้อ่อนครับผม มาใส่ไส้อ่อนเสร็จแล้วทีนี้เราก็ใส่ดอกน้ำซุปกับต้มปลอมๆมันได้เลยครับนี่ครับไม่ต้องจำเป็นต้องใส่ในก่อนใส่หลังครับผมครับ เดี๋ยวต้มนี้รอให้เดือดครับผมเดี๋ยวเรามาปรุงครับผมครับ ครับทีนี้เราก็ เก็บส้มเลยเราก็ใส่ส้มเลยครับผมครับ ส้มนี้เรามาบีบเลยนะครับนะบีบเอาที่น้ำมาเลยนะ ตอนนี้ใส่หมูก็ปรุงนะ ทีนี้เราก็ มาถึงขั้นตอนการปรุงแล้วครับนี่เราก็ใช้น้ำส้มข้ามซอสนะครับผม เราใช้ น้ำส้มข้ามซอสเลยทีนี้เราก็ใช้ผงอูมามิครับผม ใช้ผงอูมามิ เอาครับทีนี้เราจะใส่เกลือไปแล้วสองช้อนครับผมครับ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายเล็กน้อยครับผมให้มันกลมกล่อมครับผมครับ เอาครับทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการชิมเลยครับผมครับ เราจะมาชิมกันว่า ไส้หมูต้มส้มข้ามสดเนี่ยมันจะอูมามิขนาดไหนครับผมครับ เมนูนี้เหมาะกับกินกับเราฝนตกตกนี่ตอนนี้ฝนตกหนักเลยครับภูเก็ตนี่ อากาศเย็นๆนึกกินเมนูนี้ร้อนๆนอนดิปีสดเป๊ะๆไอ้ยาสุดยอดเลย เอาชิมครับ อืม อูมามิ สุดยอดเลยผมแบบไส้หมูนุ่มมาเลย ไอ้ยา เดี๋ยวกับเปรี้ยวพอดีเลยว่ะเขียวโทษปีรสหลัง น้ำตาเล็ดเลยผมกับไอ้ยา เปรี้ยวเค็ม จะกับมันไส้หมูสุดยอดเลย เอากับผมลองไปหาทำกินอะไรเมนูนี้ง่ายๆกับผมกับ เหมาะมากเลย สำหรับยุคนี้ยุคโควิดกับเมนูประหยัดกับไม่เป้งเท่าไหร่ ขอบคุณมากกับผมคลิปนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องครัวลุงชัยกับผม ใน Facebook และก็ YouTube ด้วยกับผมขอบคุณครับ